สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของพันธะเคมีนะคะ พันธะเคมีคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราลองมาศึกษาไปด้วยกันนะคะ พันธะเคมีเราจะแบ่งได้เป็น 3 เรื่องคือพันธะไอออนิกนะคะ พันธะโควาเลนต์แล้วก็พันธะโลหะนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มดังนี้ ถ้าเป็นพันธะไอออนิกนะคะ มันจะเกิดจากโลหะกับอโลหะ เดี๋ยวเรามาดูในตารางธาตุนะคะว่าธาตุโลหะกับธาตุอโลหะคืออะไรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพันธะโควาเลนต์เนี่ยเกิดจากธาตุอโลหะกับอโลหะนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายอีกอันนึงคือพันธะโลหะนะคะ ซึ่งพันธะโลหะเนี่ยจะเป็นธาตุโลหะที่อยู่ในธรรมชาติ ลักษณะการเกิดพันธะไอออนิกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จะมีตัวนี้นะคะเป็นโลหะ แล้วก็อันนี้เป็นอโลหะ จะเห็นว่าในการเกิดพันธะไอออนิกนะคะ จะเกิดจากการที่โลหะเนี่ยแหว่งไปเนาะคำว่าแหว่งไปในที่นี้คืออะไร คือให้ไปตรงนี้อโลหะนะคะ ก็คือเขาจะรับอิเล็กตรอนมานะคะ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนพันธะโควาเลนต์นะคะ พันธะโควาเลนต์เราก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ คือตัวนี้นะคะมีอิเล็กตรอน1ตัวเนาะ ส่วนตัวนี้ก็มีอิเล็กตรอน1ตัวที่จะต้องมาแชร์กันเนาะ ถามว่าทำไมจะต้องมาแชร์กัน เดี๋ยวเราจะมาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนกันนะคะ เกิดจากธาตุอโลหะ ก็เลยเกิดเป็นพันธะโควาเลนต์นั่นเองนะคะ ต่อไปพันธะโลหะนะคะ จะเกิดจากธาตุโลหะนะคะที่มีอิเล็กตรอนนะคะมาใช้ร่วมกันนั่นเอง จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ หรือเราจะเรียกว่าทะเลอิเล็กตรอนนั่นเอง รูปที่นำเสนอในที่นี้ก็เอามาจากหนังสือเรียนเคมีฉบับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ จากในตารางธาตุที่เราเคยเรียนมานะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีในลักษณะของธาตุโลหะเนาะ จะอยู่ในรูปนี้นะคะ ถ้าเราดูตารางธาตุ แล้วก็จะมีธาตุกึ่งโลหะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นธาตุอโลหะประมาณนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะว่าทำไมเราถึงแบ่งธาตุเป็นแบบนี้นะคะ ก็มาดูกิจกรรมกันเลย กิจกรรมในนี้นะคะ ก็จะเป็นพันธะเคมีเกิดได้อย่างไรนะคะ ได้นำเรื่องนี้เนี่ยมาสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจคำว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้วก็นำไปสู่การเกิดพันธะเคมีได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆมากเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกแม่เหล็กต่างๆนะคะก็แม่เหล็กประมาณนี้ แล้วก็ขนาดอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่จะมี หรือบางคนเนี่ยมีเป็นอุปกรณ์ก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นชิ้นเล็กๆนะ เราก็จะเอาอันเนี้ยมาแทนเป็นอิเล็กตรอนของธาตุที่เราจะนำเสนอนี่ เรามาดูทีละหมู่แล้วกันนะคะ ตารางธาตุที่ใช้ก็เป็นตารางธาตุปกติเลยค่ะ อันนี้เอามาจากในหนังสือเรียนเคมีทั่วไปเนาะ ก็จะมีลิเธียมนะคะ เนี่ยไล่มาตามนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนละกันว่าเราจะใช้ตัวไหนบ้างนะคะ เราก็จะใช้ลิเธียม แล้วก็หมู่ 2 เราใช้เป็นแมกนีเซียมละกัน ก็ B โบรอน แล้วก็คาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน แล้วก็คลอรีนละกันนะคะ แล้วก็หมู่ 8 ก็เอาเป็นนีออนละกันค่ะ โอเค ที่เลือกมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็น ธาตุที่ใช้บ่อยๆ ธาตุคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน กับคลอรีนอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็จะเอาไปใช้ต่อในเรื่องอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นธาตุที่นักเรียนควรรู้ อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นไปตามกฎของออกเตตเท่านั้นก็คือเวเลนซ์อิเล็กตรอนจะต้องครบ8งั้นเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ